แนะนำการเลือกใช้ปุ๋ยในเครือของจอรคอยให้เหมาะสมกับไม้ประดับตระกูลเฟิร์นต้นนี้นะครับผมขอจัดการดูแลอยู่ในประเภทไม้ประดับครับไม่ใช่ไม้ดอกนะนี่คือไม้ประดับประดับประดาไว้ตามบ้านเน้นในเรื่องของการดูใบเป็นพิเศษเน้นใบเช่นพวกใบด่าง บอนไซต่างๆไม้เหล่านี้ถ้าเกิดเป็นพืชล้มลุกลักษณะเด่นพิเศษของเขาก็คือกินปุ๋ยเก่งส่วนไม้ที่เป็นพื้นฐานของไม้ยืนต้นสิ่งที่ต้องดูแลเป็นพิเศษนั่นก็คือเรื่องเชื้อโรคเชื้อราและไม้เหล่านี้ก็ต้องการธาตุอาหารครบ14ธาตุอาหารครับตามที่ต้นไม้ต้องการโดยที่ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปยิ่งนะเกิดว่าเป็นไม้ประเภทที่มันมีความดังอีกแล้วเราเล่นความดังของมันเราจะใช้ปุ๋ยไนโตรเจนแมกนีเซียมธาตุเหล็กอย่างงี้เยอะๆไม่ได้ครับไม่งั้นมันจะหลุดเขียวทันที เราต้องใช้ในปริมาณที่พอเหมาะพอสมไม่มากเกินไปและไม่น้อยเกินไปซึ่งจริงปุ๋ยของจอรนคอยเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ประเภทนะครับนั่นคือปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ําแล้วก็อาหารเสริมต้นไม้เช่นฮิวเช่นแอคมี่และจะมี2สูตรใหญ่ๆนะครับนั่นคือบํารุงต้นบํารุงใบบารุงรากอีกสูตรหนึ่งคือบํารุงดอกบารุงผล งั้นเรามาทำความเข้าใจเรื่องปุ๋ยก่อนนะครับปุ๋ยที่ผมอยากจะแนะนําในเคสนี้นะฮะประเภทแรกคือปุ๋ยเม็ดมันจะมีอยู่ทั้งหมด5สูตรด้วยกัน3สูตรแรกเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีอีก2สูตรคือปุ๋ยอินทรีย์เอาปุ๋ยอินทรีย์เคมีก่อนครับมันก็จะมีสูตร JC 633สูตรทองล้น835แล้วก็สูตรมูลข้างเขาหกสามสางตรงนี้เราเลือกใช้ตัวไหนก็ได้นะฮะ มันคุณภาพเดียวกันหมดเลยค่าตอาหารครบ14ธาตุอาหารตามที่ต้นไม้ต้องการเลยแต่มันต่างกันตรงที่ออปชั่นเสริมครับคุณสมบัติพิเศษยกตัวอย่างเช่นปุ๋ย JC 6 3ตัวนี้จะมีซิลิก้าน,นาโนในการเคลือบเม็ดปุย๋ยมันจะมีคุณสมบัติในการปรับสภาพดินซักดินครับฆ่าเชื้อโรคในดินลดความเป็นกรดเป็นด่างในดินปรับสภาพดินให้มันเป็นกลางมันก็เลยเหมาะเป็นปุ๋ยตัวแรกที่พี่น้องเกษตรกรควรจะนําไปใช้เพราะตอนนี้ผมไม่รู้เลยครับว่าดิน เพื่อนเป็นยังไงมีความเป็นกรดเป็นด่างขนาดไหนมีเชื้อโรคเชื้อรายเยอะหรือเปล่าก็ ใช้ตัวนี้เลยครับปุ๋ยเจส3โอสามในการปรับโครงสร้างดินปรับสภาพดินปรับระบบนิเวศก่อนครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดเพื่อนๆใช้แต่ปุ๋ยเคมีมาโดยตลอดหรือแปลงนั้นมีประวัติในการใช้ปุ๋ยเคมีดินเป็นกรดชอบมีปัญหาเรื่องของเชื้อโรคเชื้อราควรใช้ตัวนี้ครับประเดิมเรื่องก่อนคะตัวต่อมาคือทองล้นครับทองล้น835ลักษณะเด่นของเขาคือมีกรดฮิวมิกฟูวิกซึ่งตัวนี้มันจะส่งเสริมทําให้ ตัวปุ๋ยเนี่ยมันจะค่อยๆปลดปล่อยในปริมาณที่พอเหมาะพอสมแล้วก็ยังสามารถทําให้ตัวปุ๋ยเนี่ย มีอายุการใช้งานที่นานมากขึ้นครับปลดปล่อยธาตุอาหารได้นานสเบียงมันก็จะเยอะต้นไม้มันก็จะได้กินสารอาหารอยู่อย่างต่อเนื่องส่วนปุ๋ยมูลทั้งข้าวหสามพี่น้องเกษตรกรหลายคนถามผมมามากเลยครับว่ามันต่างกับเจซีหกคสามยังไงความต่างต่างตรงที่ลักษณะเด่นนี่แหละครับปุ๋ยมูลข้างข่าวจะมีอินทรีย์วัตถุเป็นมูลข้างข่าวสูงมากๆแล้วก็มีกรรมฐานสูงเหมาะสําหรับการไล่ศัตรูพืชประเภทหอยครับและอินทรีย์วัตถุเหล่านี้มันก็จะเป็นอาหารสำหรับจุลินทรีย์ในดินอีกด้วยก็แล้วแต่ เพื่อนจะเลือกตัวไหนนะฮะถ้าเกิดอยากให้ผมเลือกให้ก็เดี๋ยวทักมาหลังไหม่แล้วกันว่าควรจะเป็นตัวไหนดีแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่เคยใช้ตัวไหนเลยผมแนะนําว่าเป็นปุ๋ยเจสิโอมสากวเดิมเรื่องอย่างที่ผมบอกไปครับปรับระบบนิเวศของต้นไม้ของเพื่อนให้ดีก่อนแล้วเราต่อไปจะใช้ทองลน้นจะใช้มือข้างาวหรือจะใช้เจสิโอมสามต่อเนื่อง ก็แล้วแต่ครับส่วนอีก2สูตรที่เหลือครับมันคือปุ๋ยอินทรียปุ๋ยอินรีย์จะมีอยู่2สูตรด้วยกันนั่นคือทองล้นสีเขียวกับ1อินทรียดินตัวนี้จะเป็นปุ๋ยอินทีรียร์100%นะฮะไม่ใช่อินรียเคมีไม่เหมือนกับปุ๋ยอินรียเคมี3สูตรแรกที่ผมบอกไปคําว่าอินทรีย์เคมีเนี่ยมันเป็นชื่อทางกฎหมายครับเคมี K Me ที่อยู่ในปุ๋ยหองจรคอยสกัดมาจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นตะ์ฮะเพราะฉะนั้นจะไร้สารตกค้างแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่สบายใจคําว่าเคมี Me ก็อาจจะใช้เป็นปุ๋ยอินนนนทรรีีย์ก็็ได้้เเพาะตัวัวมป ออแกนิกแบบ100% 2ตัวนี้คุณภาพเท่ากันครับสำหรับปุ๋ยน้ําฉีดพ่นให้ทางใบเพื่อนเพื่อนอาจจะสงสัยว่าจําเป็นไหมจําเป็นครับยิ่งเคสต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยจำเป็นต้องใช้มากๆครับเพราะมันกินปุ๋ยเก่งมันจําเป็นต้องเอาไปเลี้ยงลําต้นเอาไปเลี้ยงลูกเอาไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกายการฉีดพ่นปุ๋ยน้ํามันคือการย่นย่อระย,ย,ยะทางครับถ้าเกิดเราหว่านแต่ปุ๋ยเม็ดอย่างเดียวเนี่ยกว่ามันจะดูดซึมกว่ามันจะผ่านอุปสรรคต่างๆนานาจนเข้าไปสู่ท่อน้ําเลี้ยงจนเข้าไปเก็บอยู่ใต้ใบเนี่ยมันอุป เ,เพื่อการตัดอุปสรรคเหล่านี้ทิ้งใช้วิธีการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำให้ทางใบครับเหมือนกับส่งอาหารแบบ ดีลิเวอรี่ถึงบ้านเลยครับฉีดพ่นปุ๊บเข้าใต้ใบดูดซึมเอาไปใช้ได้ทันทีเลยไม่ต้องรอการดูดซึมใดใดทั้งสิ้นฉีดพ่นให้ต้นไม้ได้ใช้ก่อนฮะช่วงเวลาที่ต้นไม้กําลังใช้อยู่เนี่ยช่วงเวลานั้นมันก็พยายามดูดซึมขึ้นมาครับธาตุอาหารที่ได้จากรากมันก็ถึงใบพอดีครับต้นไม้ก็จะมีธาตุอาหารได้กินอย่างพอเหมาะพอสมอย่างต่อเนื่องนั่นเองทาให้ต้นไม้เห็นผลไวครับซึ่งปุ๋ยน้ำเนี่ยมันขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยเคมีอย่างที่ผมบอกไปครับเคมีนี้สกัดมาจากธรรมชาตติทีี่่่มมันนนน้้องขึปุ๋ยเเคก็พราาะวาใวใส ของปุ๋ยน้ำเนี่ยมันไม่มีอินทรีย์วัตถุครับมันก็เลยไปขึ้นเป็นทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์ไม่ได้เป็นเคมีแต่เป็นเคมีที่สกัดมาจากธรรมชาติ100%ยเปอรตไร้สารตกค้างครับมันก็จะมีอยู่สสูตรด้วยกันครับสูตรบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากนั่นก็คือปุ๋ยน้ำา301ครับสีเขียวซึ่งเป็นปุ๋ยที่มีธาตุอาหารครบ14ธาตุอาหารครับโดยเน้นแมกนีเซียมธาตุเหล็กสังกะสีบำรุงโตครับเขียวทนเขียวนานถ้าจะให้ดีมากขึ้นนะครับควรจะผสมใช้ควบคู่กับหิ้วก็จะดีมากเเลยตัววหิ้จะป็น โตาฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บผสมรวมกันแล้วเนี่ยมันจะช่วยปรับสภาพน้ําให้มันละเอียดมากขึ้นแล้วก็ช่วยเคลือบลําต้นครับทำให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่งขึ้นป้องการเชื้อโรคเชื้อราดักจับเชื้อโรคเชื้อราแล้วยังเป็นสารจับใบให้กับต้นไม้ได้ด้วยตัวนี้แหละเป็นอาหารเสริมสําหรับต้นไม้มันก็จะมีสสูตรครับหิ้วหนึ่งสำหรับไม้ล้มลุกไม้ขนาดเล็กเพราะมันจะเน้นทําให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่งส่วนหิ้วสองครับสำหรับไม้ยืนต้นไม้ขนาดใหญ่เพราะมันจะเน้นเรื่องของการดักจับเชื้อโรคเชื้อราแล้วก็จะมีีตตััววเสริมอก นั่นคือแอคมีเป็นสมุนไพรเอาไว้ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราตัวฮิวเป็นตัวจับตัวแอคมีเป็นตัวจัดการครับจัดการเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่บริเวณลำต้นและบริเวณใบถ้าเป็นบริเวณพื้นเนี่ยใช้เจสิวผมสามแอคมีเนี่ยใช้ไม่มากครับผสมฉีดพ่นเดือนละ1ครั้งก็พอยกเว้นแต่ว่าถ้าเกิดต้นไม้เราติดเชื้อโรคเชื้อราแล้วเนี่ยอันนี้ฉีดพ่นไปเลยครับวันเว้นวันวันเว้นวันครับประมาณอาทิตย์หนึ่งจนกว่าจะหายและถ้าอยากให้ต้นไม้เราโตมากขึ้นกว่านี้อย่างสมมมบบบูรณ์แแาากกกววว่่นนนนนนนีี้ผะออตััััึงคืล พาร์ทวันเนี่ยมันคือกรดอะมิโนครับพอเราฉีดพ่นไปปุ๊บ,บกรดอะมิโนนี้มันจะดูดซึมแล้วใช้ได้ทันทีเลยครับโดยที่ไม่ต้องรอสังเคราะห์แสงต้นไม้ในพาความันกินธาตุอาหารปุ๊บมันก็จะเอาไปเก็บไว้แตเป็นแป้งรอสังเคราะห์แสงปรุงแป้งนี้ให้กลายมาเป็นน้ําตาลปรุงน้ําตาลให้กลายมาเป็นกรดอะมิโนแต่ตัวน,นี้เราไม่ต้องรอปรุงอาหารครับฉีดพ่นต้นไม้นําไปใช้ได้ทันทีเลยถือว่าเป็นปุ๋ยกอกแรกสำหรับต้นไม้เอาไปใช้ก่อนเลยครับช่วงเวลาที่ต้นไม้ใช้ธาตุอาหารในปุ๋ยน้ําที่กัก เก็บไว้ใต้ใบมันก็เริ่มถูกปรุงไปเป็นกรดอะมิโนเป็นปุ๋ยกอกสองครับและช่วงเวลาปรุงอาหารนี้ธาตุอาหารที่มาจากดินมันก็ขึ้นถึงใต้ใบพอดีกลายเป็นปุ๋ยกอกสามนั่นเองจนคอยมีปุ๋ยแบบ3ก๊อกแบบนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบประมาณจํากัดเราอาจจะใช้แค่ปุ๋ยกอกสองปุ๋ยกอกสามก็ได้ไม่ต้องใช้ปุ๋ยกอกแรกก็ได้ อันนี้แล้วแต่งบประมาณของเพื่อนนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ต้นไม้ฟื้นตัวเร็วเติบโตวไวก็ควรจะใช้พวบคู่กับ plus one ด้วยฮะอีกสูตรหนึ่งคือสูตรบำรุงดอกผลก็จะคล้ายๆกับบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากนั่นแหละแต่กลับกันครับเปลี่ยนจาก3:1 0เป็น F p l u ตัว F p l u คือธาตุอาหารครบ14ธาตุเหมือนกันครับโดยเน้นแคลเซียมโบรอนส่วนหิ้วใช้เหมือนเดิมแอกมี่ใช้เหมือนเดิมถ้าเกิดอยากจะเพิ่มการบำรุงให้มันมากขึ้น มีปุ๋ยกอก,กอ1ก๊อกอก๊อกอกครบก็จะต้องเพิ่มพลัสทูอีกขวดหนึ่งด้วยครับพลัสทูเนี่ยเป็นกรดอะมิโนที่มันจะเน้นเรื่องของการบำรุงดอกบำรุงผลโดยเฉพาะอันนี้คือปุ๋ยของจอร์นคอยมันจะมีอยู่ประมาณนี้นะฮะซึ่งปุ๋ยน้ำทั้งหมดทั้งมวลนี่นะครับสามารถผสมรวมใช้ได้ในคราวดเดียวกันได้เลยนะฮะใส่ยูลงไปก่อนแล้วค่อยใส่อย่างอื่นตามแต่ไม่ควรจะใส่ผสมรวมกับพวกสารเคมียาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงหรือปุ๋ยเคมียี่ห้ออื่นเพราะว่าผมไม่รู้เลยครับว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้างผมเคยมีประสบการณ์ว่า ใช้ร่วมกับสิ่งเหล่านี้แล้วมันกลายเป็นเมือกครับแล้วก็ไม่ควรผสมกับพวกเชื้อจุลินทรีย์ครับบิวเรียเมทาไลเซียมไตโคเดอร์มาหรือเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆราะตัวหิวมันจะดักจับพวกเชื้อพวกนี้หมดเลยดังนั้นไม่ควรจะผสมรวมกันครับทีนี้มันก็อยู่ที่วัตถุประสงค์การใช้ปุ๋ยของเพื่อนละครับว่าเพื่อน <S <S ๆมีวัตถุประสงค์อย่างไงซึ่งมาประเภทนี้เนี่ยผมก็จะแบ่งออกเป็น2ช่วงอายุด้วยกันคือช่วงบำรุงการเจริญเติบโตคือวัยกำลังโตตั้งแต่เล็กๆจนถึงโตกับอีกช่วงคืออช่่่ววงเกกก็็บผลผลิตัันนนี้ม้มมมไรูา ตอนนี้ต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาไหนเอาอย่างนี้แล้วกันผมจะเล่าวิธีการใช้ ตั้งแต่ต้นทางจนจบเลยดีกว่าครบวงจรเลยเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วกันในคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับผมแค่รวบรวมตามสถิติที่เกิดจากประสบการณ์ตัวผมเองและลูกค้าหลายๆท่านที่เคยใช้ตามสูตรผมแล้วเกิดความประทับใจแต่ผมต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่าผมแนะนําเรื่องของวิธีการใช้ปุ๋ยในเครื่องจอนคอยเท่านั้นส่วนเทคนิคอื่นๆวิธีการต่างๆตามทฤษฎีตามภูมิปัญญาชาวบ้านตามปรากันเกษตรผมจะไม่แตะนะฮะเพราะผมเชื่อว่าเพื่อนๆ เก่งมากกว่าผมอยู่แล้วครับงั้นเราเริ่มมาตั้งแต่การเริ่มเตรียมดินเตรียมความพร้อมในการลงต้นกล้าก่อนเลยครับไม้ประเภทนี้เราเลี้ยงในกระถางใช่ไหมครัเพราะฉะนั้นเราจะใช้ปุ๋ยอะไรก็ได้นะครับในเครือของจนคอยปุ๋ยเม็ดเนี่ยว่านไปตามปริมาณที่รอบกระถางแล้วกันเพื่อนเื่อนเคยว่านปุ๋ยเคมีขนาดไหนเราก็ใส่ปุ๋ยของจนคอยขนาดนั้นเลยไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปกะกะดูผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าจะต้องเยอะขนาดไหนแต่พยายามใส่สักเดือนละหนึ่งครั้งส่วนปุ๋ยน้ำ นในเมื่อต้นไม้พวกนี้เราเน้นดูใบใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้สูตรบํารุงต้นบ,บารุงใบบารุงรากเจซีสามสหนึ่งพัทวหิฮิวสหรือฮิ้วหแล้วแต่วัตถุประสงค์ของเราถ้าเราจะเน้นโตให้ใช้ฮิวหถ้าจะป้องกันเชื้อโรคชราให้ใช้ฮิ้วสแล้วก็แอคเมีเนี่ยฉีดพ่นเดือนละ1ครั้งเราจะฉีดพ่น5วันครั้ง7วันครั้ง14วันครั้งได้หมดครับแล้วแต่มันอยู่ที่เราอยากจะดูแลมันมากขนาดไหนเท่านั้นเองฉีดพ่นไปเรื่อยๆครับแค่นี้เองจบเรียบร้อยในกรณีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะแช่ต้น ันเราอยากจะแช่มเมล็ดพันธุ์ก็สามารถทําได้นะครับโดยใช้ปุ๋ยน้ํา JC 3 0 1พลัย์หนหิ้วผสมลงในน้ําแช่ได้เลยนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงหรือสัก1คืนก็ได้แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนใครเคยแช่ขนาดไหนเคยเคยแช่ระยะขนาดไหนก็แช่ประมาณนั้นได้เลยใช้ปุ๋ยน้ําของจอนคอยร่วมด้วยได้ครับและเทคนิคพิเศษนะครับสําหรับมเมล็ดพันธุ์ถ้าเกิดเรากลัวไม่อยากจะให้มแมลงเนี่ยมาคาบมเมล็ดพันธุ์ของเราไปเนี่ยก็อาจจะแช่ด้วยน้ําบอระเพ็ดก็ได้เหมือนกันในการแช เพื่อนๆสามารถที่จะใช้ยาฆ่าเชื้อราอยาฆ่าแมลงหรือยาอะไรก็ได้ครับผมใส่ผสมรวมกันได้เลยแล้วก็ใส่แอคมีเข้าไปด้วยเพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อราในท่อนพันธุ์ของเราแต่ก็อย่าแช่นานเกินไปนะครับเพราะว่าการแช่ด้วยปุ๋ยน้ำของจนคอยเนี่ยอาจจะทําให้รากมันงอกเร็วถ้าเกิดเอาเข้าเครื่องเนี่ยบางทีอาจจะทําให้รากขาดได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมมากไปกว่านี้นะครับก็เข้ามาชมศึกษาข้อมูลได้ด้วยตนเองนะฮะในเว็บไซต์บริ o n l i n e .org ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยในนั้นผมได้รวบรวมทั้งองค์ความรู้เทคนิคต่างๆและรีวิวจากผู้ใช้ปุ๋ยในเครือของจอรนคอยผมได้รวบรวมไว้ในเว็บไซต์นี้แล้วครับสรุปนะครับการเลือกใช้ปุ๋ยของจอรนคอยให้เหมาะสมกับต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยไม่ว่าต้นไม้นี้จะอยู่ในช่วงเวลาไหนก็ตามเราก็สามารถใช้ปุ๋ยของจอรนคอยได้เสมอครับไม่ต้องเปลี่ยนสูตรก็ได้เพราะมันครบจบในสูตรเดียวอยู่แล้วมันมีธาตุอาหารครบ14ท่ธาตุอาหารครับเพื่อนๆไม่ต้องเปลี่ยนเปรียบเสม,มือนคนเราครับจะวัยเด็ก วัยผู้ใหญ่วัยกลางคนหรือวัยชราจะเป็นฝรั่งจะเป็นคนไทยจะเป็นคนแอฟริกาหรือคนยุโรปก,ก็จําเป็นต้องกินอาหารให้ครบ5หมู่เหมือนกันต้นไม้ก็เช่นเดียวกันครับปุ๋ยฮวงจอนคอยมีครบแล้วไม่ต้องเปลี่ยนสูตรลวฮะไม่เหมือนกับปุ๋ยตามท้องตลาดที่ต้องเปลี่ยนสูตรเพราะเขามีไม่ครบ14ท่านอาหารตามที่ต้นไม้ต้องการเหมือนกับสูตรนี้ครับซึ่งมันจะเลือกใช้ปุ๋ยเม็ดในสูตรไหนก็นแล้วแต่เพื่อนครับชอบเจสซีหอมสามก็ใช้มูลขังเขาโอมสามก็ใช้ทองล้นก็ใช้ได้ผมก็จะยินดีจําหน่ายได้ทุกสูตรครััคุณภาาพเท่กนนหมดมด ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของเพื่อนอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นฮะว่าปุ๋ยแต่ละสูตรมันมีคุณสมบัติพิเศษที่แตกต่างกันไปแต่นันย้ำอีกครั้งนะครับถ้าเกิดเพื่อนเอนเคยใช้ปุ๋ยเคมีมาโดยตลอดหรือเพิ่งเริ่มใช้เป็นครั้งแรกผมแนะนําควรจะเริ่มประเดิมเรื่องด้วยปุ๋ยเจสิโอมสในการปรับโครงสร้างดินสะก่อนหลังจากนั้นค่อยเลือกเป็นปุ๋ยที่เพื่อนๆชอบใจเลยครับแล้วการบํารุงต้นไม้ของเพื่อนมันจะมีพื้นฐานที่ดี เติบโตได้ไวแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวส่วนปุ๋ยน้ำก็อยู่ที่เพื่อนๆแหละครับเพื่มเจะนิ้นอะไรถ้าเน้นบํารุงต้นก็ใช้สูตรนี้ถ้าช่วงนี้อยากจะบํารุงดอกให้เกิดดอกผลก็ใช้สูตรนี้ต้นไม้ที่เราเก็บเกี่ยวหัวมันเป็นการบํารุงต้นบํารุงรากก็ใช้สูตรสีเขียวแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเห็นดอกเห็นผลก็ใช้สูตรนี้ครับปุ๋ยน้ำเนี่ย สับแค่2อ,อย่างครับไม่3าส่วนหนึ่งก็เอพัไม่พัดวันก็พัทถูส่วนฮิวส่วนแอคมีใช้เหมือนเดิมเลยครับแค่นี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนการในการเลือกใช้ปุ๋ยของจรคอยให้เหมาะสมกับต้นไม้ของเพื่อนๆแล้วครับสำหรับปุ๋ยเม็ดและปุ๋ยน้ํายิ่งเราใส่บ่อยผลผลิตของเรามันก็จะเพิ่มมากขึ้นตน้นไม้มันก็จะมีอาหารได้กินอย่างต่อเนื่องต่อไปไม่รู้จบนั่นเองสุดท้ายนี่นะครับผมอยากจะบอกว่าปุ๋ยของจอรคอยทุกตัวไม่ได้มีส่วนช่วยในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรให้มากขึ้นแต่คนที่เคย มีประสบการณ์ใช้แล้วผลผลิตดีมันเกิดจากที่ว่าต้นไม้เขาสมบูรณ์ปุย๋ยของจอนคอยทําหน้าที่ในการทําให้ต้นไม้ของเพื่อนสมบูรณ์แข็งแรงตามธรรมชาติของเขาให้มากที่สุดเป็นการเพิ่มศักยภาพให้ต้นไม้เนี่ยได้เติบโตได้ยอย่างสูงสุดเมื่อต้นไม้สมบูรณ์แข็งแรงมันก็จะผลิตผลผลิตของเราให้ได้มากขึ้นแต่มันจะมากหรือจะน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวของต้นไม้ของเราด้วยนะฮะปุย๋ยของจอนคอยนี้จะช่วยทําให้ต้นไม้มีศัก กยจภาพที่ มากขึ้นตามที่มันควรจะเป็นตามธรรมชาติถ้าเกิดเพื่อนๆใช้อย่างต่อเนื่องผลผลิตเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนฮะส่วนจะมากหรือจะน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับพันธุ์พืชของเพื่อนลมฟ้าอากาศระบบนิเวศและอื่นๆอีกมากมายที่ช่วยส่งเสริมศักยาภาพของต้นไม้ให้เติบโตอย่างสมบูรณ์และแข็งแรงครับทั้งหมดทั้งมวลท,ที่ผมพูดในคลิปวิดีโอนี้นะฮะเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะฮะจนกว่าเพื่อนๆจะได้ลองใช้ด้วยตัวของเพื่อนเองและเพื่อนๆจะเห็นผลที่ชัดเจนเพราะต้นไม้ ไม่เคยโกหกเราครับถ้าปุ๋ยดีเดี๋ยวต้นไม้จะให้ผลผลิตเรา ที่ดีมากขึ้นต้นไม้เขาไม่โกหกเราอยู่แล้วไม่ต้องเชื่อผมครับแต่อยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้กับตัวเองดูครับทดลองดูว่าปุ๋ยที่ผมแนะนำเนี่ยมันดียังไงสำหรับตัวผมเองผมได้ประสบการณ์แล้วผมถึงบอกได้เต็มปากว่าปุ๋ยของจรคอยเป็นปุ๋ยที่ดีมีคุณภาพและผมอยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้ครับเรื่องราวในคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมได้เล่าแบบคร่าวๆไม่ได้เจาะจงเป็นพิเศษพูดในประสบการณ์ที่แบบทั่วๆไปถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยพิเศษ เพิ่มเติมหรือมีประเด็นนอกเหนือจากที่ผมได้พูดในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ติดต่อผมได้เลยครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้และผมมองว่าปุยหงจอนคอยและตัวผมจะมีโอกาสได้ช่วยให้ผลผลิตของเพื่อนดีมากขึ้นกว่าฤดูกาลก่อนนะครับสวัสดีครับ